และตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญ หัวหน้าสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิครับมอบของที่ระลึกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับ ขอเรียนเชิญครับท่านหัวหน้าส่วนการครับ
ของเรา ก็ได้ทำพิธีตามขนบธรรมเนียม
และลับหลัง ด้วยกายก็ดีประโยชน์ เพื่อความมอบให้ท่านตรงนา
ครับมอบท่านผู้มีเกียรติท่านผู้เกียรติครับแล้วก็อ่า ทำไหว้ผูกข้อมือครับผูกข้อมือที่หน้า ลำดับต่อไปเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง งานอุปสมบทหมู่แห่
นะฮะ ต่อต่อไปอาจจะต้องฝากคณะกรรมการจัดงานเนี่ยฮะนะครับอาจจะมีโซนสักโซนหนึ่งนะสำหรับท่านที่ นะฮะพ่อนาคก็บอกว่าไม่มีการซ้อมเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าพ่อนาคทั้งเจ็ดนาคเนี่ยอันนี้ถือว่าสด นะไม่มีการซ้อมกันมาก่อน
ครับ เราเปิดงานแบบงานบุญครับ เคลียร์พื้นที่ด้านหน้าเวทีเดี๋ยวนาคจะมาขึ้นบนท่านผู้ว่าราช หน้าที่หนึ่งนะครับนาคนำชัยขวัญประเสริฐ เอาขึ้นแล้วเชิญเลยครับเคลื่อนออกไปครับเคลื่อนออกไปอย่าเพิ่งแห่ครับเคลื่อนออกไปก่อนครับ หน้าที่สองนาคเทพพิทักษ์อสุวรรณครับหน้าที่หนึ่งเคลื่อนออกไปครับหน้าที่หนึ่งเคลื่อนออกไป ท่านสสจะใส่บาตรด้วยก็ได้นะครับท่านสสครับท่านสสจะใส่บาตร หน้าที่สองหน้าที่สองเป็นอย่าเพิ่งออกไปนะครับเดี๋ยวแห่โชว์ในวัด เดี๋ยวให้แห่โชว์ในวัดก่อนนะครับสักยี่สิบนาทีนะครับ วงสองนาทีมิวสิกค่อยเคลื่อนในวัดนะครับ หน้าที่ห้านาคกฤษดาจำรัดไว้ครับหน้าที่ห้านาคกฤษดาจำรัดไว้ครับนับถอยหลัง รถแห่ครับ เข้าสู่บรรยากาศแห่ นาคโห นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิของที่ระลึกกับท่านสสทวีศักดิ์เพ่งไพบูลย์วงศ์และก็นาย องค์การบริหารส่วนที่หนึ่งสองนารีมิวสิกครับสองนารีมิวสิก เอาโชว์เลยครับโชว์เลยครับหน่อยโชว์เลย
เอาโชว์สเต็ปให้พี่น้องสื่อมวลชนหน่อยครับ เอาโชว์สเต็ปการแห่ในวัด
เศร้าเศร้าเศร้าอย่าเป่าอ่ะ เสียงพิษเสียงแค่ข่าวเสียงเศร้าอยู่ไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
หาได้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่ ใต้ศูนย์การแห่นะครับ โชว์สเต็ปครับโชว์สเต็ปท่านนะครับที่ไม่มีโอกาสมาเยี่ยมชม หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกแค่ ห้าโอ้ ก็แค่ภาพคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับอนันต์ลาภพิยง ครับนายกเหล่ากาชาดครับจิตรพรนาคพิยง ขอบคุณครับสมรบริษัทประเทศไทยขนส่ง
ดังสาวสาวดังสาวสาวอยู่หน้าเวทีพี่แน่หน้าตาที่ดีมาดังมาพี่ไอ้แสนดีใจ
ขอขอบคุณครับผู้ว่าการราชการจังหวัดภูเขียว
พี่ลอกพี่บ่ลำพี่สาว
พ่อเมือง
บ้านสาวสาวก็สั่งพี่แม่
ครับสุดยอดครับ
เราแค่เดา
วันนี้
สวยเหลือเกินสาวงามจากสาวน้ำใจตามไปหาแล้วก็ไม่พอ
ขอด้วยกับไพบูลย์วงศ์ครับ ที่หนึ่งนะครับ
เจ้าภาพใจดีมีนางสาวมากมายอย่าลืมพี่ดามาไม่กันผม
ที่หนึ่ง